9ค่ะ ยิงมาตัวเนี้ยค่ะ ที่บิดานี้นะคะ ทำให้ล้มนะคะ ไม่ล้มต้องเอาใหม่
ค่ะก็คือแม่เมืองนะคะก็คือบอกให้พ่อเมืองนะคะเล่นท่าทีเติงเพราะฉะนั้นลูกเมืองแต่ละคนนะคะก็ดูว่าตามพ่อเมืองว่าพ่อเมืองเล่นท่านี้จะต้องเล่นยังไงนะคะ ค่ะก้าวที่หนึ่งค่ะ ค่ะตอนนี้พ่อเมืองนะคะก็จะมาคุยกับแม่เมืองนะคะ
ได้ค่ะ
ว่าขอแก้ตัวได้หรือเปล่าแม่เมืองจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะคืนไม่ได้นะ จะต้องล้อสบ้าคืนนะคะอย่าขูดเนื้อต้องตัวกันนะคะ
ลืมค่ะลืม
หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะดีเลยค่ะ แม่เมืองว่าไงดีคะ พ่อเมือง
ขอแก้ตัวอีกสักครั้งครับ
เอาเบี้ยคนอีกคนมานะคะ ขอเบี้ยอีกคนหนึ่งมาค่ะ
ตอนนี้แม่เมืองนะคะก็คือไม่ยอมคืนเบี้ยให้กับให้พ่อเมืองนะคะแต่ให้กลับไปเอาเบี้ยของ ลูกพ่อเมืองมาเล่นนะคะ ค่ะ
สอง สาม โอเค
ค่ะพ่อเมืองเก่งมากเลยนะคะแม่เมืองว่าไงคะ
ค่ะเก่งมากค่ะ อ่านเรียนให้หมดเลยนะคะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะทั้งพ่อเมืองและแม่เมืองตอนนี้ก็จะเป็นลูกเมืองนะคะเชิญท่านที่สองได้เลยค่ะ ท่านที่สองชื่ออะไรนะคะ พี่เบิร์ต พี่เบิร์ตดีๆนะคะกลางก่อนเลยค่ะกี่ก้าวดีคะ พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตเข้าไปถามน้องปิ๋วก่อนนะคะว่าให้เล่นยังไงนะคะ โค้งเลยค่ะ ค่ะถ้า ผู้ร่วมชมนะคะสามารถเป็นพี่เลี้ยงได้นะคะ ค่ะพี่เบิร์ดก้าวแล้วนะคะ ได้ไหมคะเริ่มใหม่ค่ะ โอ้โหพี่เบิร์ดนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เราดูดีๆนะคะว่ามันมีสิ่งอะไรผิดปกติที่หลังเท้าพี่เบิร์ดนะคะ ลูกเมืองสามารถเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้นะคะ ค่ะพี่เบิร์ดไม่ต้องนั่งก็ได้ค่ะ ว่ายังไง
ได้ค่ะ
ขอสบ้าคืนนะคะ เห็นไหมคะการละเล่นของสบ้ามันเป็นการเล่นแบบว่า ด้วยความสนุกสนานเนาะเป็นการหยอกการแหย่ได้หรืออาจจะโกงได้นะคะเพื่อความสนุกสนาน
3
อ่า